สวัสดีปีใหม่ยังไม่สาย อยากไปทำงานที่แดนจิงโจ้ โคอาล่ามากมายที่นั่น ตำแหน่งงานเด่นๆ 10 งานอยู่นี่ค่ะ จากข้อมูลที่ค้นมาหลายเว็บไซต์ เช่น grabjobs.co seek.com.au ของออสเตรเลีย ระบุว่ามีทั้งงานเต็มเวลาและงานที่ทำทางไกล 10 อันดับที่ควรค่าแก่คุณจะพิจารณา มี 8 ตำแหน่งที่ออสต้องการให้สื่อภาษาอังกฤษ และอีก 2 ตำแหน่งไม่ต้องการเท่าไหร่นักค่ะ ตำแหน่งส่วนใหญ่แล้วต้องการผู้ที่มีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี เพื่อที่จะใช้ในการทำงานค่ะ ตำแหน่งแรก พยาบาลวิชาชีพ Registered Nurse มีทั้งช่วยงานในโรงพยาบาลหรือคลินิกดูแลสุขภาพ ช่วยเหลือศัลยแพทย์หรือแพทย์ รวมทั้งตอบคำถามของผู้ป่วยและญาติมิตรของผู้ป่วย แน่นอนที่สุดทักษะที่ต้องการก็คือต้องผ่านการอบรมพยาบาลวิชาชีพค่ะ ทักษะที่สำคัญก็คือสามารถดูแลผู้ป่วยและมีความอดทน สามารถบริหารเวลากรณีที่ต้องทำงานกะ ทุกตำแหน่งป้าจะไม่พูดเรื่องรายได้นะคะ แต่จะเขียนเอาไว้ให้ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งถัดมาค่ะ ครูอาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญในการจัดการเรียนการสอน Teacher and Education Professionals ทำงานในสถาบันการศึกษาทุกประเภท ตั้งแต่โรงเรียนประถมไปจนถึงมหาวิทยาลัย ตำแหน่งนี้ขาดแคลนมากค่ะ มีความต้องการทั่วประเทศเลย วุฒิที่สำคัญที่จะดำรงตำแหน่งนี้ได้ก็คือจะต้องจบและมีการฝึกอบรมด้านครูค่ะ ทักษะที่เขาต้องการก็คือสามารถในการจัดการเวลาแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียด สามารถจัดการชั้นเรียนได้ ตำแหน่งถัดมานักพัฒนาเว็บ ซอฟต์แวร์ แล้วก็แอปพลิเคชัน
Web developers.
Software and Application
Developers.
มีหน้าที่เขียนโค้ด สร้างเว็บไซต์ สร้างแอปพลิเคชันสำหรับลูกค้า ตำแหน่งนี้อาจทำงานระยะไกลได้ หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์กับลูกค้าหลาย ๆ รายก็ได้นะคะ ทักษะที่จำเป็นก็คือต้องมีความรู้ในด้านการเขียนโค้ด รหัสต่างๆ สามารถที่จะจัดการเวลาได้เอง ใส่ใจในรายละเอียด และก็ทำงานเป็นทีมค่ะ 2 อาชีพต่อไปนี้เป็นข่าวดีว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องการความรู้ด้านภาษาอังกฤษมากนัก แต่ถ้าคุณเป็นหัวหน้าที่จะต้องประสานงานกับเจ้าของโครงการ ผู้จัดการคุณก็ต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษเพียงพอค่ะ นั่นก็คืองานคนงานก่อสร้าง construction laborer ทำงานในไซต์ก่อสร้างแล้วก็ทำงานตามข้อกำหนดของผู้จัดการโครงการ และของลูกค้า ช่วยสร้างโครงสร้างที่หลากหลายอย่างเช่น บ้านอาคารพาณิชย์และก็อื่นๆ คุณสมบัติที่ต้องการในอาชีพนี้ก็คือ ต้องมีความแข็งแกร่งและก็มีความคล่องแคล่ว ใส่ใจในรายละเอียดของแบบพิมพ์เขียว สามารถที่จะทำงานเป็นทีม มีความสามารถในการจัดการโครงการ รายได้ของหัวหน้ากับลูกน้องก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ตำแหน่งถัดมา คนงานในโรงงาน Factory Worker ดำเนินงานที่หลากหลายในพื้นที่โรงงาน ซึ่งรวมไปถึงการใช้เครื่องจักรกลหนัก และตรวจสอบให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตขึ้นมานั้น พร้อมที่จะจัดส่งไปยังสถานที่ต่างๆ งานโรงงานอุตสาหกรรมต้องการทั้งผู้ที่มีทักษะ และไม่ต้องมีทักษะ คือมีความรู้ทางเทคนิคในงานโรงงาน มีความแข็งแกร่งและคล่องแคล่ว ใส่ใจในรายละเอียด กรณีที่เป็นงานกะก็สามารถที่จะจัดการเวลาได้ และก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตำแหน่งถัดมาค่ะ ตำแหน่งวิศวกร ซึ่งก็มีหลากหลายวิศวกรอย่างเช่น วิศวะเคมี Chemical Engineer วิศวะโยธา Civil Engineer วิศวะไฟฟ้า Electrical Engineer และก็วิศวกรอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ถ้าเป็นวิศวกรโยธาก็ต้องช่วยเหลือโครงสร้างพื้นฐาน และโครงการก่อสร้าง ซึ่งรวมถึงการออกแบบและดูแลการสร้างโครงสร้างหลัก เช่น สะพานและเขื่อน คุณสมบัติที่ต้องการก็คือมีความรู้ทางด้านวิศวกรรม ทักษะที่ต้องการก็คือสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ ใส่ใจในรายละเอียดและสามารถที่จะบริหารเวลาได้ สามารถที่จะทำงานได้อย่างอิสระและก็เป็นทีม ตำแหน่งถัดมาค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ Cyber Security ทำงานให้กับธุรกิจทุกประเภท ตั้งแต่บริษัทเทคโนโลยี ไปจนถึงบริษัทที่ดูแลด้านสุขภาพ โดยมีหน้าที่ดูแลเทคโนโลยีที่จำเป็น เพื่อรักษาข้อมูลทางธุรกิจเหล่านี้ให้ปลอดภัยค่ะ วุฒิที่เขาต้องการก็คือมีความรู้ทางด้านไอทีทักษะที่ต้องการก็คือมีความใส่ใจในรายละเอียด มีความสามารถในการแก้ปัญหา มีความกระตือรือร้น สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ และสามารถบริหารเวลาเองได้ ตำแหน่งถัดมาเป็นตำแหน่งที่ 8 ที่น่าสนใจแล้วนะคะ ตำแหน่งนักสังคมสงเคราะห์ Social Worker ทำงานในสำนักงานสังคมสงเคราะห์ในโรงพยาบาล หรือหน่วยงานของรัฐ มีหน้าที่ตอบคำถาม และก็จัดหาทรัพยากร และเสนอคำแนะนำให้แก่ผู้ที่ต้องการการสนับสนุน ช่วยให้เขาออกจากสถานการณ์ที่เลวร้าย และปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเขาเหล่านั้นให้ดีขึ้น ทักษะนี้ต้องการผู้ที่ผ่านชีวิตมาพอสมควรนะคะ คือมีความเข้าอกเข้าใจ มีความอดทน เข้าใจในการบริหารงานองค์กร สามารถที่จะบริหารเวลาและก็สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ ตำแหน่งถัดมาตำแหน่งที่ 9 นักบัญชี accountant ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน มีทั้งทำงานกับบริษัทและก็ทำงานกับบุคคลทั่วไป ที่ต้องการให้จัดทำงบประมาณ จัดเตรียมภาษี ให้คำแนะนำด้านการลงทุนและอื่นๆ วุฒิที่สำคัญก็คือมีความรู้ความเข้าใจทางด้านการบัญชีและการเงินที่ทันสมัย ส่วนทักษะก็อย่างเช่น สามารถที่จะบริหารเวลา มีความใส่ใจในรายละเอียด สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์แวดล้อมต่างๆได้ และสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งที่ 10 สถาปนิก Architect มีหน้าที่ที่จะประชุมกับลูกค้าและก็ออกแบบโครงการตามที่ลูกค้าต้องการ ช่วยในการออกแบบที่พักอาศัย อาคารพาณิชย์และก็อื่นๆ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ออสเตรเลียเติบโตและต้องการการขยายตัว จึงมีความต้องการสถาปนิกที่จะสามารถช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นค่ะ แน่นอนที่สุดวุฒิที่ต้องการก็คือมีความรู้ทางด้านสถาปัตยกรรม ส่วนทักษะก็คือสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ สามารถที่จะออกแบบได้อย่างสร้างสรรค์ รับฟังลูกค้าอย่างกระตือรือร้นและใส่ใจในรายละเอียด และสามารถที่จะบริหารเวลาได้ เอาละค่ะ ป้าก็ได้แนะนำตำแหน่งงานเด่นๆ 10 อันดับที่ออสเตรเลียต้องการให้ทราบแล้วนะคะ ก็ขอให้หมั่นฝึกฝนในวิชาชีพที่ตัวเองถนัดหรือสนใจนะคะ และถ้าท่านยิ่งมีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีเท่าไหร่ รายได้ก็จะยิ่งงดงามตามไปเท่านั้นนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามช่องของป้า Isaan Inter เพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆ เด็ดๆ อย่างเช่น ข้อกำหนดในการออกวีซ่าของแต่ละประเทศ หรือการอนุญาตให้ทำงาน Work Permit ในแต่ละประเทศเป็นอย่างไรนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านหมั่นฝึกฝนภาษาอังกฤษ และหมั่นฝึกฝนวิชาชีพที่ท่านชอบด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย